พรีเมียร์ลีกคืนนี้ liverpool เปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนเบิร์นลีย์คืนนี้ 4 ทุ่มสนามแอนฟิลด์เกมนี้จะไม่มีโกนาเต้ที่ติดโทษใบแดง 1 นัดเจ็บเพิ่ม 6 คน 11 ตัวจริงที่คาดเป็นดังนี้ เจอร์เกนคล็อปจัด 4-3-3 ลงบู๊ตะข่าย เกมนี้ liverpool ได้เล่นในบ้านเหนือกว่าแบบทุกพื้นที่ น่าจะบุกเข้าใส่เบิร์นลีย์ตลอด 90 นาที หากเรียกประตูแรกได้เร็ว โอกาสสกอร์ไหลเป็นน้ำแน่นอน สกอร์ที่คาด liverpool ชนะ 3-0 มาทวงตำแหน่งจ่าฝูงไปด้วยกัน คืนนี้ 4 ทุ่ม